เที่ยวคิวชูไปเมืองไหนดี ต้องทำเป็นซบ เออคือ <laughs> ตอนนี้อากิถึงที่ฟุกุโอกะเรียบร้อยแล้วค่ะ งั้นอากิขอเที่ยวเมืองฟุกุโอกะกันก่อนเลย ที่ที่อากิจะไปเที่ยววันนี้อาจจะเป็นที่ใหม่ๆที่เพื่อนๆไม่เคยไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
いらっしゃいませ。
สวัสดีค่ะ
いらっしゃいませ。こんにちは。
こんにちはเอ่อช่วยแนะนำร้านอาหารที่ราคาถูกและอร่อยให้หน่อยได้ไหมคะ
安くて美味しい長浜のエリアに、えー非常にたくさん存在しています。おすすめのお店などをお教えいたしましょうか。
อาหารอะไรบ้าง เมนไตโกะคือร้านอันไหนคะ
マスターがとてもコミュニケーションをしてくださって、英語のメニューなどもあります。そういったものがとても美味しく召し上がれます。
ありがとうございます。โอ้สวยไหมคะ มีให้เลือกเยอะมาก อืม สวยไหมคะ ที่ฟุกุโอกะในสวนโอโฮริโคเองมีให้เช่าชุดแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆรู้มาก่อนหรือเปล่าโซดาเกียไม่รู้แล้วคนหนึ่ง มาฟุกุโอกะโลกมันก็เป็นสีชมพูเนาะ เพราะว่าที่รักของเราอยู่ที่นี่ค่ะ คอนนิจิวะ
こんにちは
พี่บอมค่ะ
พี่หนอมเป็นใครคะ
อ่า เป็นแฟนอากิเป็นแฟนอากิเป็นแฟนอากิ
แสดงว่าวันนี้ฟุกุโอกะจะกลายเป็นสีชมพู
อ้าว ตอนนี้ไม่ใช่สีฟ้านะ เห็นเป็นสีอะไร ชมพูสิ เห็นเป็นสีอะไร
อ่าชมพู่ครับ
ถูกต้องค่ะ โห สวยจังเลย นี่ นี่
อืม
หลายๆคนอาจจะเคยมาโอโฮริโคเอ็นแล้วใช่ไหมคะ แต่รู้หรือเปล่าว่าที่โอโฮริโคเอ็นเนี่ยมีสวนญี่ปุ่นแบบนี้ด้วย เดี๋ยวไปเดินเล่นกัน
ครับ
แกระวังเนอะ นี่อากิหลงมาสวนพฤกษศาสตร์ในเมืองฟุกุโอกะแหละ สวยอยู่นะ แต่ว่าคิดว่าตอนฤดูใบไม้ร่วงอะตอนที่ใบไม้เปลี่ยนสีมันต้องสวยมากแน่เลย Botanical Garden น่ะ มีคาเฟ่แล้วก็มีดอกไม้ให้ดูตลอดทั้งปีเลย แต่ว่าเราก็ต้องดูนะว่าช่วงที่มาเนี่ยมีดอกไม้อะไรบานบ้าง แล้วก็บริเวณที่อากิอยู่ตรงนี้ดูดิสามารถเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองฟุกุโอกะได้ดีเลยอะตอนนี้สวยมากเพราะฟ้าเปิดเห็นชัดเลย นี่ไงมันเขียนว่าโคโยเจน for Color Garden ตรงเนี้ยที่เราเห็นกันอยู่อะมันต้องกลายเป็นสีส้มแล้วก็สีเหลือง ใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามแน่นอน ต่อไปไปที่ไหนดีนะ อืม ไปดูทะเลดีกว่า
波を一つ。
นี่มากินไคเซนดงที่ริมทะเลเมืองฟุกุโอกะ ถ้าใครอยากมากินแบบนี้วิวแบบนี้นะคะ ต้องมาที่นี่ซะแล้ว ใหญ่มาก
の線ぐらいで、はい。
พร้อมแล้วลุยเลย อู้ไป เช่าอีไบค์ปั่นริมทะเลมาดูกันว่าอากิจะขี่ได้ถึงไหน ไปเลย <laughs> หืม ขี่จักรยานเหนื่อยแล้ว ขอแวะพักกินเจลาโต้ก่อนค่ะ ไม่ใช่เป็นไลออน อากิมาเก็บข้อมูลโรงแรมใหม่ที่ติดกับริมทะเลเมืองฟุกุโอกะที่มีชื่อว่า seven by seven อิโตชิมะค่ะ เดี๋ยวห้องพักจะเป็นยังไงไปดูกันเลย หลังจากที่เราได้ข้อมูลยาไต้จากฟุกุโอกะยาไต้ Concierge ที่สนามบินแล้ว เราก็มาที่นี่เลยค่ะ ที่นี่มีชื่อว่านากาฮามะโชเอ มาดูซิว่าจะสั่งอะไรดี
เวียดนาม
すいません
焼き鳥お待たせしました。どうぞ、完璧。
โอ้อืมおいしい。
お待たせしました。
はい。
その後で
ありがとうございます。
ありがとうございます。
น่ารักจังทำไมอารมณ์ดีจังเลยอ่ะอาริกาโตมาฟุกุโอกะต้องเมนไตโกะเท่านั้น เสน่ห์ของยาไต้ค่ะ ถึงเรามาคนเดียวเราก็จะไม่เหงา เพราะเราสามารถคุยกับคนอื่นได้ อยากหาเพื่อนที่ประเทศญี่ปุ่นมานั่งยาไตสิคะจะบิเดียวโมはいบ๊ายบาย ありがと
ありがとう。また来てね。
うまた来ますคอนเทนต์ใหม่ในเมืองฟุกุโอกะ นั่งเรือชมเมืองที่คลองนากาสึค่ะ อากิก็มาที่นี่บ่อยแล้วแต่ไม่เคยนั่งเรือเลย เพิ่งรู้ว่ามีกิจกรรมแบบนี้ด้วย รู้แล้ว ถ้าใครอยากดื่มอย่างเงี้ย แล้วก็เอ้ยหาร้านนั่งดื่มไม่ได้ มานั่งบนเรือดิ private ดีนะ ยี่สิบนาทีพันห้าร้อยเยนค่ะ
はい。
ありがとうございますสนุกมากเลย เป็นมุมมองใหม่ของการเที่ยวในฟุกุโอกะ ให้ทายว่าตอนนี้กี่อยู่ไหน สวยๆอย่างนี้อยู่บาร์หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ตอนนี้กี่อยู่ในโรงแรมค่ะ ตรงที่นี่อ่ะอากิอยากแนะนำมาก เพราะว่าเป็นโรงแรมที่เจ๋งมากๆในฟุกุโอกะค่ะ เข้ามาปุ๊บนะ มันก็จะเป็นบาร์เลย มันจะไม่เห็นจุดเช็คอินนะ แล้วก็สิ่งที่เขาอะค่ะ เป็นคอนเซปต์ของที่นี่เลยก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่ให้ทุกๆคนนะมารวมตัว แล้วก็ทำการ communicate กัน มาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนั่นเองค่ะ เวลาเข้ามาก็เลยจะเป็นบาร์ อ๋อ และอีกสิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นตรงนี้ไหมคะ จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาล ตอนนี้เป็นฤดูร้อนก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นฤดูใบไม้ร่วงก็จะเป็นอีกธีมหนึ่ง ลองมากันดูนะ แล้วก็สิ่งที่กิชอบที่สุดเลย ถ้าใครที่มาพักที่นี่ค่ะ ระหว่างห้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งอ่ะ กินเบียร์ฟรี กินเลมอนซาร่าฟรีมาได้ตรงนี้เลย ก็จะเป็นการยืนดื่ม แล้วก็ทุกคนก็จะรวมตัวกัน แล้วก็ได้เพื่อนใหม่กลับไปด้วยค่ะ